สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำ deck TRI-BRIGADE นะครับ เป็น deck meta เก่า เก่ามาก เก่าตั้งแต่สมัยยุค Master Duel เปิดใหม่ๆ และ list ที่ผมเล่นน่ะเป็น list ที่เล่นคู่กับ Zodiac นะครับ ซึ่งผมใส่มาใบเดียว ก็คือใส่มาแค่ใบนี้ใบเดียวเลย เพราะว่าล่าสุดเขามี Fire Formation 10 Key นะครับ ที่สามารถนำมา search เจ้าตัวนี้ได้ แล้วก็ใน patch ล่าสุดของ Master Duel ตัว Fraktall ก็ปลด 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมเลยถือโอกาสกลับมาเล่น deck นี้ ซึ่งตอนนี้ผลประกอบการออกมา มันค่อนข้างที่จะดีพอสมควร คือรับมือกับ meta ได้เยอะมากๆนะครับ แต่ว่ามันก็ด้วยความที่เป็นแบบ deck เก่าอะเนาะ interrupt ของมันอะก็เลยไม่ค่อยเยอะ แต่ก็เน้นแก้ปัญหาด้วย hand trap ไปแทน เรามาดู replay กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันเนี้ยเจอลาปินล่าสุดขึ้น tier 1อันเนี้ยชัดมาก แต่ว่าแมตช์เนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดคือผมจะโชคดีมากๆเลยนะ คือรอดูแล้วกันว่าผมโชคดียังไง อีกฝั่งก็เล่นปกติลาปินนะครับ ผมเปิดข้างๆก่อนปึ๊บหมูไปนะครับ ไม่ให้นาฬิกามันออกมา ฝั่งเชน แม่ใหม่นะครับ เอา Dimensional Barrier กลับมาหมอบ ซึ่งเขายังไม่รู้เด็กผมนะ เขาเอามาหมอบก่อน ก็ถือว่ารอดไปนะครับ ที่ไม่ใช่พวกดารุมะ เพราะว่าเด็กลิงอย่างเราเนี่ย มันแพ้พวกดารุมะพอสมควร แต่ก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะ ถ้าเป็น TRI-BRIGADE สำหรับผมนะ แต่ยังไงก็ตามครับ การที่เด็กแบบนี้ได้เริ่มก่อนอะและเราไม่มีพวกขนนกอะไรพวกนี้ค่อนข้างเสียเปรียบพอสมควร แล้วผมเริ่มมือมาผมมี4ใบแต่ผมได้แม็กซี ผมก็เล่นไปตามปกติอะทำเนอร์วาลขึ้นลิงก์อมิลาดครับ เนอร์วาล search เพื่อนไม่ลงสุสาน ก็ search คีรัสมาครับ เพราะเรา normal summon ไปแล้ว คีรัสทิ้งบีดครับ พวกบีดวอลเลอร์วิงบีดเงี้ย สเปรย์ตัวเองลงมา ผมกดลิงก์ไปหรือยังเมื่อกี้นี้ดูไม่ทัน ยังไม่กดลิงก์นะอีฝ่ายเลือกที่จะยิงคีรัสผม จริงๆอ่ะ ผมสามารถกดลิงก์อมิลาดกันไม่ให้คีรัสถูกทำลายได้นะ แต่ว่าผมอยากเล่นอีก play หนึ่งมากกว่า ผมเลือกที่จะกดแม็กซีเพราะผมต้องการจั่วหาการที่ผมต้องการก็คือขนนกนะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ มันคือเราก็แค่หาความหวังอะแล้วก็เลือกใบตัวที่จะยิงไปนะครับ ส่วนหนึ่งอะคือผมอยากใช้ การ์ดในมือให้มันคุ้มค่าด้วยแหละ เพราะยังไงเราก็เริ่มคน2เนาะเราก็ต้อง ลุยให้สุดนะครับ แล้วก็ตามนั้นโชคดี ได้สิ่งที่เราต้องการพอดี ผมก็ลุยไปเลย แล้วคราวนี้ผมไม่รู้ต่อ ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นยังไง ผมว่าอ่ะ ขึ้นลิงก์3เอาตัวใดสักตัวเก็บไป แล้วก็ขึ้นลิงก์4 access code ครั้งนี้ ผมจะค่อยๆยิงทีละตัวนะครับ แล้วก็จะเคลียร์บอร์ดอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุด ก็คือเท่าที่คำนวณมาเนี่ย เคลียร์ได้หมดเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็กดปุ๊บมัน sac ตัวเองได้นะครับ ขอว่าธาตุไม่ซ้ำกัน อันนี้ผมโชคดีผมได้เฟนริวมาเล่นต่อ แต่เอาเข้าจริงนะไม่มีเฟนริวอ่ะ ผมขอแค่ TRI-BRIGADE อะไรก็ได้สักตัวหนึ่งอ่ะ ผมก็สามารถเล่นต่อได้ ไม่ได้ครับ ผมเพิ่งดูสุสาน ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเป็นแฟกทอร์นะครับ แต่ก็เรื่องปกติปะ deck เราจัดมาให้มีการ์ดเล่น เยอะอยู่ละ ที่ฝั่งหนึ่งเขามี Imperm นะครับ ผม move ตัวนี้ไม่ได้ ถึง move ได้เขาก็โดดหลบครับ ค่าเท่ากัน อันนี้ผมโชคดีหน่อย ได้แอด คือจริงๆตาเนี้ย แทบจะใช้คำว่าผมแพ้ได้เลยนะ แต่ว่าผมอะโชคดีได้แอดได้คนนกมานะครับ แต่เอาเหอะเราเล่นยูกิโอเนาะจริงๆอะ replay แบบเนี้ยอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรด้วย เพราะว่า มันเป็น เรื่องโชคอะแต่ว่า ผมก็พยายามหา replay ที่มันแบบว่า กรณีศึกษาแล้วนะ แต่มันก็หาได้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปเลย อ่ะ อันนี้เป็นเกมที่2นะครับ ไอ้2เกมเนี้ยเป็นช่วงคาบเกี่ยวของผมนะครับ ระหว่าง Master กับ Diamond นะครับ ก็คือ Diamond ที่กำลังจะขึ้นไป Master แหละ เจอ deck meta เหมือนกัน เป็น meta ที่มีของมาใหม่ แต่ในคลิปนี้คือเขาไม่น่าจะใช้ของใหม่นะครับ อ่ะผมก็เล่นเวลเลอร์ไป เอาเวลเลอร์ให้เขาไม่มีกับดักนะครับ คือ กับดักอะค่อนข้างเป็นการที่ป่วนมากนะครับ แต่อ่ะตามนั้นนะไม่ได้ resolve นะก็ให้กับดักเข้าไป หลังจากนี้ก็ต้องยืนมองเขาลำแล้ว อ่ะผมขออนุญาตกดคูณ2เลยนะ search ปุ๊บ search ตัวชุบมา normal text ชุบ ขึ้นลิงก์2 span mate span mate ชุบนะครับ ขึ้นลิงก์3ไหมอ๋อ ขึ้นตัวใหม่เนี่ยมีของใหม่นะครับ ขึ้น ทานโค้ดตัวใหม่โดดนะครับ แล้วทานโค้ดชุบมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ขึ้นลิงก์5นะครับ โอเค ลิง5เขาเลือกที่จะถมตัวนี้นะ ถือว่าโชคดีมากนะครับ คือโคตรโชคดีเลยที่เขาถมที่จะเล่น ท่าฮิโซต่อ แต่ว่า มันก็อันตรายนะ ถ้าเขาได้ hand trap มาเพิ่มเนี่ยผมอาจจะเล่นไม่ได้เลย ผมว่า normal f e l i w ครับ เฟนริวเนี่ยที่ผมใส่อ่ะ มันเป็นการที่ดีมากเลยนะ แทบจะล่อ interrupt เขาได้ 100%เลย คือมันเป็นการที่โกงมากอ่ะ สมควรแล้วนะ ที่จะโดน limit 3นะครับ เอ้ย limit 2นะ อ่ะผมก็ search Zoodiac มาครับ normal Zoodiac ให้เขาเห็นเลยว่า ให้เขารู้เลยว่าเราจะทำอะไร เพราะยังไงอ่ะเขาก็ถมตัวฟิวชั่นตัวนี้ไปแล้วนะครับ ตัวใหม่ในเกรดเวทกับดักนะครับ ต่อเมื่ออีกเจ้าของอ่ะควบคุมลิง5อยู่ แต่ผมมี Forbidden Droplet ครับ อ่ะ ผมก็ใบตัวนี้ไป ถ้าสังเกตอ่ะทำไมเขาถึง chain เจ้าตัว นี้มาในเกรด Droplet ผมไม่ได้นะครับ ถ้าคุณเห็นนะครับ ผมจะ ใช้ เทนคิเป็น cost ของ Droplet ด้วย คือ Droplet นะครับ อีกฝ่ายไม่สามารถ chain สวนได้ ตามชนิดของการ์ดที่เราใช้เป็นวัตถุดิบไปครับ คือถ้าผมใช้กับดักเวท monster อีกฝ่ายก็ไม่สามารถ ใช้สิ่งที่ผมเอ่ยมาเมื่อกี้เนี่ย chain สวนได้เลย แต่ปกติแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครเขาใช้กับดักกันหรอก เพราะว่า deck เรากับดักมาน้อยนะครับ ถ้าไม่มี Imperm แต่ก็จะมีพวก combo เล่นคู่กับ Imperm นะ ก็แล้วแต่สถานการณ์ อีกฝ่ายเล่น Ash ใส่เรา ซึ่งก็เจ็บนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ยังรับได้อยู่ แต่คราวนี้ เราขึ้น play ซุดได้ละ ทำลิงครับ วิ่งตี ขออนุญาตกอเลย ก็ทับ ซุดที่เราทำได้อะเราทำ4ไส้ได้เลยนะ ก็ถือว่าเป็นท่าที่ดีนะ แต่ว่า คือพูดตรงๆอะ TRI-BRIGADE อะ ถ้าเล่น list ของ Rescue Cat อะ มันจะต้องให้อีกฝ่ายจั่วเยอะพอสมควรนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นท่า Zoodiac Zoodiac เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้อีกฝ่ายจั่วได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าถ้าเป็น Rescue Cat เนี่ยจั่วเยอะมากครับ และอีกอย่างหนึ่ง Rescue Cat เนี่ยค่อนข้างแพ้ Imperm นะครับ แต่กรณีถ้าเป็น Zoodiac เนี่ย ถ้าอีกฝ่ายยังมี monster ตั้งกันอยู่อะเราก็เอาตัว Xyz ไปตีมอนตั้งกันก่อนก็ได้ อ่ะ อีกฝ่ายรู้แล้วว่าเราเล่นได้นะครับ เราก็ ชนะไป อ่ะอันนี้เป็นรอบที่3นะครับ รอบเนี้ยเป็นรอบที่ผมขึ้น master เป็นที่เรียบร้อยละ ก็เริ่มมากดเทนคีครับ เทนคี search แฟกทอร์ แฟกทอร์ถมคิดนะครับ คิดถมเนวาวเนวาว search เพื่อน ผมก็เลือกที่จะ search แฟกทอร์มา จริงๆอ่ะหยิบคิดจะชัวร์กว่านะ แต่ช่วงนี้ผมชอบหยิบแฟกทอร์ผมรู้สึกว่าแฟกทอร์ กับเทนคีอ่ะ มัน2,000อ่ะ พลังมันเยอะดี แค่นั้นแหละ อ่ะผมทำลิงก์3นะครับ ลูเกา เทค ตัวนี้นะครับ แบบัม เมื่อการ์ดใบนี้ลงสุสานนะครับ search การ์ดเวทมนต์ TRI-BRIGADE เวทกับดัก TRI-BRIGADE จาก deck ขึ้นมือ แล้วก็นำการ์ด1ใบจาก deck จากมือกลับเข้า deck นะครับ อันนี้ฝั่งเล่น deck อ๋อ อันนี้เป็นไซเบิร์ดเหมือนกัน คือผมมีอยู่4 interrupt นะครับ มี Droplet นะครับ แล้วก็ hand trap 2ใบ แล้วก็ move อีก1ใบนะครับ อย่างที่บอก คือด้วยความที่เราเป็น deck เก่า เราค่อนข้างมีความเสถียรแต่ว่า interrupt เราจะน้อย เราเลยต้องใช้ความเสถียรของเราอะ แลกกับ hand trap ที่โคตรเยอะเป็นพิเศษ ก็ในเมื่อแฟกทอร์มันปลด3แล้วอะเนาะ <laughs> เราก็ไม่ต้องห่วงที่จะไปนั่งเล่นท่า combo อะไรเยอะแยะ คือผมรู้สึกว่าไอ้พวก combo พวกเนี้ย มันมีการ์ดแก้เยอะมากเลย ยิ่งสมัยนี้มีแบบว่า พวกพัดใหม่อะมันค่อนข้างอันตรายนะ ที่จะไป activate effect แล้วมีมอนอยู่บนสนามให้อีกฝ่ายเขาจับมาทำลิงก์เล่นหรืออะไรเล่นเนี่ย อันนี้ก็ต้อง มันอยู่ที่ คนเราจะชั่งน้ำหนักว่าอะไรสำคัญมากกว่า มันอยู่ที่คนจะจัด deck นะ ส่วน แมตช์นี้ เป็นแมตช์ที่ผมเจอกับเพียวรี่นะครับ เพียวรี่เนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะเก่งเลย เป็น deck ที่ผมเคลียร์ไม่ค่อยจะได้ เห็นไหมผมใส่กดออกมาด้วยนะครับ กดออก เจอกับเพียวรี่ค่ะ หลายคนบอกว่ามันมีการทำลาย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่กดออกสมัยนี้ แต่ว่าผมมองว่ามันเป็น การ์ดพังบอร์ดอีกฝ่ายได้ดีเลยนะ เวลาเราเจอ floodgate หรือเจอมอนที่มันเก่งๆ ตัวใหญ่ๆ ที่ deck เราไม่สามารถเคลียร์ได้อะ ถ้าเราล่ออีกฝ่ายให้เขา activate ได้อะ กลายเป็นเนี้ยโคตรดีเลย อันนี้ก็ตามปกติครับ นี่ผมใช้เวลเลอร์ขัดเขาไปนะ ไม่ให้เขา search เวทต่อเนื่อง แล้วอีกฝ่ายนะครับ คือเขาเปิด top เก่งมาก อันนี้ครับ ปล่อยแปลงร่างไปครับ ปุ๊บ อีกฝ่ายกด จังหวะนี้ฮะ จังหวะดี คือผมเลือก replay นี้มาเพราะว่าผมมีกอดออกในจังหวะแบบนี้พอดีเลย ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ยังไม่โดนเคลือบด้วยเทคของการ์ดเวทใบนี้ครับ การ์ดเวทใบนี้มันจะเคลือบ การ์ดหนึ่งใบบนสนามไม่ถูกทำลายนะครับ ซึ่ง กรณีเนี้ยคือเขากดการ์ดใบนี้มา เทคมันยังไม่ resolve ครับ ยังไม่ทำงาน ใบเนี้ยเขาเลือกที่จะกด chain ก่อน ถือว่าโชคดีผมมาก ถ้าเขาเลือกจะกดนำการ์ดเวทกับดักจากสุสานอะเข้าไส้อะไอ้ที่หลังอะผมอาจจะซวย แล้วผมคิดว่ายังไงอะเขาก็ไม่มีทางที่จะกดที่หลังหรอก เพราะว่าเขาก็ยังมีเทคที่ว่าแบบ ดูดเวทเพียวรี่ที่กำลังใช้งานอยู่อะเข้าไส้ด้วยเหมือนกัน เพราะยังไงอะ ผมว่ากดออกผมอะ resolve แน่นอน resolve สำเร็จด้วยนะครับ ต้องพูดอย่างนี้ แล้วบวกกับการที่ว่าอีกฝ่ายเขาไม่มีเวทต่อเนื่อง ซึ่ง เราก็เป็นคนขัดเอง มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีเข้าไปใหญ่นะครับ เขาจะไม่ได้รีของ ไม่ได้สเปรย์มอน เพราะไม่มีเวทฟิล อันนี้สบายเราเลย เราลง คือขอแค่มือเราเล่นได้ อีกฝ่ายก็เหนื่อยแล้วนะครับ แต่กรณีเนี้ย เป็นกรณีที่เพียวรี่มันมือน้อยนะ ถ้ามือมันเยอะมันอาจจะแบบไหวก็ได้ แต่ว่า ของแบบนี้มันก็อยู่ที่คนแล้ววะว่า ของมันจะครบแค่ไหน ถ้าของมันครบมาก ไม่ว่าจะเป็น deck นอก meta หรือ deck meta มันก็เหนื่อยเหมือนกันอะ ไอเนี้ย ตาสุดท้ายนะครับ ตาสุดท้ายเนี่ย ผมจะเปิด list ให้ดูนิดนึง ผมอยากจะบอกว่า อ้าว ผมเปิด list ไม่ได้ โอเค list ผมอะเป็น list ที่เล่นกับ DPE นะครับ list เนี้ยเป็น list ที่ไม่เหมือนกับสี่ตาก่อนที่ผมเล่นให้ดู ก็ลองดูกันแล้วกันว่า แค่ Engine Zodiac Engine เดียวนะ สามารถทำ DPE ได้ เปิดมาปุ๊บเห็นไหม แบ็คทอเนี่ยมันตัวล่อ ตัวล่อ interrupt เราเลยนะ อ้าว ผมโดน add ไป รอบนี้ ผมวางแผนไว้แล้วว่าผมจะเล่นอะไร ปุ๊บ ลงมา search Zodiac normal Zodiac อีกฝั่งกด Maxi ผมไม่ยอมนะครับ เดี๋ยวเขาจั่วเยอะไปไม่ดี จริงๆเนี่ยจุดเนี้ยผมสามารถเลือกได้ว่า ผมจะทำ Trident ยิงหลังหรือยิงแฟกทอร์แต่อันเนี้ยผมตัดสินใจผิดนะครับ คือถ้าผมยิงหลังอะ มันจะชัวร์กว่าถ้าจะเล่นท่า DPE นะ อ่ะ หลายคนที่ไม่เคยเจอ deck นี้ ไม่เคยเล่น deck นี้ อาจจะไม่รู้นะครับ มันแทบจะ one card DPE เลยครับ ไอ้ Fire Formation 10 Key เนี่ย เริ่ม turn มานะครับ ลงใบนี้ ใบนี้ search Zoodiac ตัวอะไรก็ได้ normal ลงมาทำไตเดนไตเดนยิง ยิงเทนคีทำตัวนี้ครับ ทำตัวนี้ ชุบไส้ที่เราถอดไป หรือตัวที่เราใช้ก่อนหน้านี้ ทำลิงก์2ลิงก์อนาคอนดา เนี่ย คือถ้าผมเลือกที่ยิงหลังอีกฝ่ายไปอะ คือผมจะไม่ติด Imperm เลย แต่คือ ถ้าที่ผมจำได้นะ แมตช์นั้นอะอีกฝ่ายอะเขาเลือกที่จะกด off เขารอจังหวะผมหนักอยู่เหมือนกันนะ คือผมคิดว่าผมจะไม่โดน Imperm ละ แต่สุดท้ายโดนเหลี่ยมกลับนะ ก็กลายเป็นว่าอนาคอนดาไม่ได้ resolve คือถ้า resolve นี่คือได้เล่น DPE ชัวร์ๆแน่นอน คือ เหตุผลที่แบบผมเซียนอยากจะเล่นท่า DPE เนี่ย คือผมไม่อยากให้พวก dead card อะ พวกดีฮีโร่ทั้งหลายอะมันขึ้นมือมาครับ เดี๋ยวมันเล่นต่อไม่ได้ อันนี้ก็ให้ไอ้ฝ่ายเล่นเฟนริวป่ะ เขามีเฟนริวอยู่ในมืออยู่แล้ว เรารู้ คราวนี้เราก็วัดมือเรา มือเรามีนะครับ จั่วมาป๊อกอย่างนี้ ก็ตามนั้นนะ คือเอาหลักๆคือ ถ้าผมยิงถูกอะ ผมก็ resolve DPE ง่ายๆครับ แต่ว่าครั้งนี้ ชนะเพราะดวงอีกแล้วนะครับ top deck ถ้าถามว่าไม่ top deck เนี่ย ถ้าไม่ได้ Imperm หรือคอบายเนี่ย ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะ ว่าผมจะชนะด้วยวิธีไหน แต่คราวนี้ก็เลือกที่จะเล่นต่อ คือมาถึงจุดเนี้ย มือเราศูนย์นะครับ แต่ว่า เอ้ย ต้องพูดว่ามือเราอะ hand trap ศูนย์นะครับ แล้วก็บอร์ดเราไม่มีตลับอะไรเลย ค่อนข้างที่จะอันตรายถ้าไอ้ฝ่ายเล่นได้ แต่ผมก็ไม่รู้ deck ไอ้ฝ่ายเหมือนกันว่ามันจะเล่นยังไงอะผมขัดไม่ค่อยเป็นนะดีไอ้ดีดีเนี่ย ไอ้ฝ่ายเล่นได้นะครับ เลือกที่จะฟิวชั่น ผมไม่รู้อะไรนะ ผมกดเทคอามิลาดไปเฉยๆ กดแบบว่าการให้โอเมนการไม่โดนทำลายอะ ซึ่งโอเมนอะมันดีมากเลยนะ ถ้ามันลงสุสะ มันจะสามารถ search พวก beast ใน deck ของเราได้ ตามจำนวนตามดาว เอ้ย ต้องพูดไง ตามจำนวน ผมจะเอามา search คิดไม่ก็คีราสนะครับ เอามาเล่นคู่กันใน turn หน้า มันจะได้มีกอกซ้อนนิดๆหน่อยๆอ่ะอีกฝ่ายเล่น ทำ4,000ตีโอเมนเรามา แล้วโอเมน search เนี่ยครับผมมา search ถ้าผมทิ้งคิดก็ลงสุสานคิดก็ถมโนวาลโนวาลก็ search นะครับ แล้วคราวนี้ก็ ผมก็จะเหลือโควต้า normal summon เอาไว้เล่นต่ออีกฝ่ายได้สุดมา สุด มีไส้เดียว มีสองสามไส้ครับ กดเทคได้ครั้งเดียว ผมก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรผมขนาดนั้นอยู่แล้ว เล่นได้เรื่อยๆ เนี่ย บีบให้ฝ่ายต้องกดซุดนะครับ กดเลย อ่ะ คราวนี้เราก็เหลือโควต้า normal summon หนึ่งครั้ง ก็ไปสุดเลย แล้วเหลือมือหนึ่ง เราสามารถเล่นท่าพื้นฐานได้ อ่ะ เข้าไปเล่นเฟสม็อบหนึ่ง ไอ้ฝั่งลงสเกลมา ก็ตามนี้ โอเค นี่ก็เป็น list แรกของผมนะครับ 4 เกมแรกเนี่ย ผมใช้ list นี้เลย ตามที่เห็นนะครับ ก็คือ hand trap อาจจะเยอะเป็นพิเศษ ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องปกติของ deck midrange อยู่แล้วนะครับ ว่า hand trap มันจะ แบบ เยอะพอสมควร มันเอาไว้เล่นแบบเน้นสมดุลนะครับ แล้วก็ใช้ตอบโต้อีกฝ่ายด้วย hand trap อะไรเงี้ย อย่างที่เห็นนะครับ มีทั้ง Effect Veiler นะครับ DD Crow แล้วก็กดออกนะครับ ซึ่งอีก list หนึ่งเนี่ยจะเป็น list ของ list DPE นะครับ ซึ่ง ตามที่เห็นเลย list DPE เนี่ย ขออภัย list DPE เนี่ย hand trap มันจะน้อยลง เพราะว่าเราต้องใส่ engine ของ DPE ไปถึง 4 ใบใน main deck นะ ซึ่งก็แล้วแต่เรานะว่าเราจะตัดสินใจยังไง เพราะว่า TRI-BRIGADE เนี่ย ในอนาคตมันอะเล่นได้กับพวก deck Beast หลายๆ deck เลย พวก Winged Beast อะไรเงี้ย ในอนาคตมันจะมีคิเมล่าเอยหรือแบบ Phoenix เอยหรือจะแบบณปัจจุบันณตอนนี้ก็มี DPE หรือ Branded Fusion เอยหลายๆคนก็เอาไปผสมกันนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด มันก็อยู่ที่คนชอบแหละครับว่าอันไหนเก่งที่สุดในแบบของตัวเองในส่วนของผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าแค่ DPE เนี่ยเกินพอแล้วมากไปกว่านี้ผมก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครอ่ะอยากให้ทำผมอ่ะทำคลิป พวกสอนว่า TRI-BRIGADE อ่ะสามารถเล่นกับอะไรได้บ้างหรือ combo ยังไงวิธีเล่นเล่นยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวขอเวลาสักพักก่อนละกัน ช่วงเนี้ย กลับมาทำวิดีโอแล้วมัน พูดติดๆขัดๆนะ แล้วก็เสียงยังไม่ค่อยดี เพราะว่าเพิ่งเป็นหวัดมา ยังไม่ค่อยหายดีสักเท่าไหร่ เดี๋ยว เอาไปรอบหน้าเดี๋ยวเรามาลองทำให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าสนใจกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย